เป็นคนธรรมดา ไม่มีใครสังเกต คงเป็นความพิเศษที่มันติดตัวฉันมา
ปล่อยซิงเกิลที่ 2 มาตั้งแต่ปลายปีก่อนนะคะ ผู้สังเกตการเพลงเก๋เล่นกับมุมมองความรัก ที่ได้แรงบันดาลใจจากเนื้อหาของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ แต่แชมป์อนุพัฒน์สมนวลเพิ่งจะมีโอกาสเดินสายโปรโมทงานเพลง เพราะว่าอีก part หนึ่งศิลปินหน้าใหม่จากสังกัดโคตรคูลมิวสิกเขาสวมหมวกอีกใบค่ะ เป็นพนักงานประจำทำหน้าที่ตัดต่อหลายรายการเลยค่ะ ของช่องออนไลน์ในนามโคตรคูลนะคะ โดยมีนักร้องและพิธีกรสายฮาโอ๊ตปราโมทปาทานเป็นบอสใหญ่ ช่วยดันเส้นทางการเป็นศิลปินด้วยตัวเองค่ะ ก่อนหน้ามาทำงานตัดต่อเนี่ยจริงๆก็เคยร้องเคยเล่นดนตรีกลางคืนมาก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อต้องเปลี่ยนแนวจากงานเบื้องหลังมาทำเบื้องหน้า ได้ชื่อว่าเป็นศิลปินเต็มตัวในนาม CHAMP NORMAN ก็มีพี่โอ๊ตเนี่ยแหละค่ะ เป็นแบบอย่างค่ะ
ว่าพี่โอ๊ตเป็นคนขยันมากเลยครับ แล้วก็เป็นคน active อยู่ตลอดเวลา เคยร้องเพลงคนอื่นมาเยอะอะครับ หมายถึงว่าเวลาเล่นคือร้องเพลงคนอื่นใช่ไหมพอมันถึงคิวที่ต้องเป็นเพลงเราแล้วอะ ตอนที่จะเริ่มขึ้นเพลงแรกๆผมก็งงว่าแบบเราจะขึ้นเพลงนี้มายังไงในเมื่อเพลงนี้ไม่เคยมีใครร้องมาก่อนเลยเราต้องเป็นคนร้องมันคนแรก แล้วพอได้เริ่มทำตั้งแต่แรกจนมันค่อยๆกลายร่างจนจบเพลงอะครับ ก็เลยรู้สึก fulfill แล้วก็ดีใจมากที่ได้เห็นเพลงที่เป็นของตัวเองแล้วก็เป็นชื่อเรา
เป็นศิลปินเบอร์แรกของบริษัทนะคะ แชมป์ยังพ่วงตำแหน่งพนักงานหมายเลข 2 ค่ะ ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทโคตรคูลด้วย เรียกว่าก่อร่างมากับพี่โอ๊ตมาตลอด 6 ปีนะคะ ตั้งแต่ยังเป็นช่องเล็กๆทำคอนเทนต์ออนไลน์ และกลายเป็นว่าตอนนี้เติบโตค่ะ โตแรงเลยทีเดียว รายการในมือเขาลงตารางอยู่กว่า 10 รายการ และทั้งหมดผ่านการ proof อัปโหลดขั้นสุดท้ายก็ได้ senior editor คนนี้แหละค่ะ คุมหลังบ้านทั้งหมดสำหรับคนทำหน้าที่ตัดต่อที่เป็นเหมือนอีกหัวใจสำคัญของการทำรายการนะคะ แชมป์เองบอกเลยว่าไม่ได้แข่งขันกันแค่เพียงเทคนิคสำคัญเนี่ยคือต้องเข้าใจคอนเซปต์ด้วย ไปจนถึงนิสัยใจคอพิธีกรรายการ ทั้งหมดเนี่ยมาจากประสบการณ์นะคะ ทั้งทำและดูให้มากค่ะ
แบบเน็ตบริษัทนะครับ คือองค์รวมบริษัทมันคือสนุกเป็นคอนเทนต์ที่แบบสนุกใช่ไหมครับแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในตัวพี่โอ๊ตมากๆอ่ะ อันนั้นน่ะเราจะจับจุดในการหยิบคอนเทนต์มาขยี้หยิบคอนเทนต์มาใช้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนเข้ามาแรกผมมาศึกษาพี่โอ๊ตมากเลยนะผมชอบดูเขาสัมภาษณ์นะครับ เพราะผมอยากจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงหมายถึงว่าในตอนแรกนะครับอยากจะรู้ว่าเขาคิดยังไงคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาทำงานปุ๊บอะเราก็จะรู้แล้วมุกเนี้ยพี่โอ๊ตชอบแน่อันเนี้ยชอบแน่อันนี้ไม่ชอบตัดทิ้งได้เลย สิ่งสำคัญผมว่าน่าจะเป็น sense ในการตัดต่อ sense ในการดูงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราไปสมมติเราไป ตัดให้คนอื่นใช่ไหมครับ เราต้องเหมือนเลือกฟุตให้ได้ครับ เหมือนจับใจความของคลิปให้ได้ แล้วก็เอามาย่อให้มันรวบรัดมากที่สุด เพราะว่ายุคปัจจุบันนี้คนเขาดูเวลามันสั้นลงไปเยอะมากเลยครับ
ที่แท้แล้วเธอมี
นักร้องวัย 29 ปีเขาจริงจังนะคะ แล้วก็มีทีมคนทำงานเบื้องหลังไม่ธรรมดาด้วยมือดีทั้งนั้นเลย แม็กซ์สรัน แม็กอะแคปเปล่าเซเว่นนะคะอีกชื่อหนึ่ง เป้บดินทร์หรือว่าอดีตเป้วงไม้รัฐแทททูคัลเลอร์ค่ะ ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานเพลงค่ะ
พูดว่ามีคน